ครับ วันนี้เฮามาแต่งค่าวภาษากำเมืองต่อนะครับ ก็ได้ไปหกบทแล้วนะครับ ก็ของเดิมก็มีอย่างเอี้ยนะครับ กำเมืองภาษาล้านนาเฮานี้ ปุนดีใจ๋ขึ้น จื้นมื่นม่วนหู สำเนียงเสียงพ้องหยอกเยาะลื่นหลู ใค่ฟังมาจู ปูสาดใก้ๆ เริ่มจากกะขะกะขะงะ หื้อจดจ๋ำเหียไว้ อย่าจ๊า วรรคสองจะชะจะชะยะควา มาใส่ถ้อยเรียงกำ ละตะละนะ ละทะจือจ๋ำ ละทะละบำ ดะห้ำต๋ามถ้อย วรรคสี่ตะถะตะทะนะ ห้อยต๋ามฮีตฮ้อยเก่าเนิน วรรคห้าปะผะปะผะมะทะเลินเผินแต่ใบกำเมือง ของเก่าป้ออุ๊ย ดุยดุยฟังเสียง อันว่าสำเนียงโบราณเก่ากี้ สังพ่องกำเหลืออู้เหียตี้นี้ กำกึ๊ดดีป่องแต๊ เฮ่งพร่ำสอนเอาต๋อนอู้แว กอกหูอ้อแอกำไต ป้อแม่ล้วน หน้านวลต๋าใส ลืมเจื๊อจาติย้าย หลงใหลหลิ่งลู่ ภาษาอื่นเขาเอามาจื้นสู้ ดูแควนสำเนียงป้ออุ๊ย กั๋วจะไปไก๋บ่ได้ขุดคุ้ย เพียงแต่มาอู้ดาฟัง ลืมเก่ายอดมอน ลืมก่อนลืมหลัง ยังมาลุงลัง หมู่พวกสูเจ้า ภาษาอื่นใดไล่เลียงเปาะเข้า ต๋อนใหญ่ก็เอา แล้วกะ สายเลือดเมืองอย่าเคืองเลยนะ ตำบ่ถูกต้องประเวณี ถ้าจะลืมกึ๊ดงำเงือดดีหลี ควรเปิงดีบ่สังสรรค์อู้ อะไรทำไมซ้ำไว้จื้นสู้ ยังมาอินดูเจ้นล้ำ วันนี้ก็จะมาต่อนะครับ บทตี้ 7 ก็ขึ้นต้นด้วยบาทนี้แหละครับ บาทเหมือนกั๋นเนี่ยนะครับ บาทสลัดลงเลยนะครับ หันก่อครับ เอามาต่อเลยนะครับ ก็เป๋นอย่างนี้นะครับ หันก่อครับ บาทสลัดลง บาทบทตี้ 7 นะครับ มา ท้ายวรรคตี้ 2 นี่นะครับ ก็จะลงด้วยเสียงตรีนะ สัมผัสล้ำเนี่ยนะครับ ท้ายวรรคตี้ 1 ก็เสียงสามัญนะครับ หรือจัตวานะครับ บ่มี บ่มีนะครับ บ่ บ่นะครับ มี หันก่อครับ บ่มี บ่มี โบราณเปิ้นบอกว่าเอาลวงมันเหียนะครับ ไอ้สองกำเนี่ยมันสั้นๆ ดีนะครับ อย่างอี้นะครับ เอาไม้กี่มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเอาตั๋วมะไปไว้ตางลุ่มปู๊นนะครับ อย่างอี้ซ้อนนะ ตั๋วนี้อ่านว่าบ่มีนะครับ บ่มีนะครับ บ่มีเปื้อนนะครับ เปื้อนเสียงโทปกติใจ๊ตั๋วปะนะครับ เปื้อน ไม้เหยาะเนี่ยนะครับ เปื้อน เปื้อนฝูงนะครับ ตั๋วฟะนะครับ ฝูง สะกดไปธรรมดาเนี่ยนะครับ ฝูง สูงสิงก้ากำ สูง สูง สิง เสียงจัตวาก็ใจ๊ตั๋วสะนะครับ ก้า เอก เสียงเอกใจ๊ตั๋วกะนะครับ กะนะฮะ เสียงเอกนะครับ กำ กำ เสียงตรีใจ๊ตั๋วกะนะครับ กำนะครับ จิ่งเกิดปมด้อย จิ่ง จิ่ง เสียงเอกนะ ใจ๊ตั๋วจะนะครับ จิ่ง เกิด เสียงเอกใจ๊ตั๋วกะนะครับ เกิด ป๋ม ป๋ม เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วปะนะครับ ด้อย ด้อยนี่มันตั๋วดะมีตั๋วเดียวนะครับ ตั๋วดะเป๋นอักษรกลางนะครับ ด้อยนะครับ ด้อย ด้อยก็ ด้อยนะครับ อันนี้มันด้วยหรือเปล่า มันด้วย ไม่ได้ โทษที โทษที ด้อยมันต้องสระออยนะครับ สระออยก็ตั๋วอะนะครับ ตั๋วอะ โทษที ด้อยนะครับ อย่างนี้นะ มันเป๋นด้วยไปตะกี้นะ ด้อย ด้อย พยางค์ครับ ด้อย จึงเกิดปมด้อยต๋ามมา นะ หันก่อ ในอันท้ายวรรคตี้สองนี่ต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ มันสำคัญต๋อนตี้จ๊อยแบบตะกี้นะครับ มันต้องเอาไปจ๊อยนะครับ ค่าวเฮาเขียนค่าวจ๊อยนะครับ บ่ใจ้เขียนค่าวอู้ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเขียนแบบฉบับของท่านพญาพรหมนะครับ ค่าวจ๊อยในสมัยโบราณนะครับ สองวรรค สองตั๋วสุดท้ายนี่เปิ้นจะลงด้วยเสียง พระท่านพญาพรหมเปิ้นลงด้วยมีสองเสียงเต้าอั้นนะ ตั๋วรองสุดท้ายเนี่ยนะครับ มีจัตวาสามัญเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาลงเสียงสามัญเนี่ยนะครับ ในค่าวหงส์หินเปิ้นจะมีเพิ่มมาเสียงนะ คือเสียงตรีสั้นนะครับ ก็คือเพิ่มตั๋วตี้สองเนี่ยนะ ตั๋วรองสุดท้ายเนี่ยนะครับ แต่ลงเสียงสามัญเหมือนกั๋นนะครับ ตี้คราวนี้เฮาก็จะอนุรักษ์ค่าวโบราณไว้นะครับ ก็เอาใจ๊เสียงเต้าอี้นะ บ่เอาเสียงอื่นมาป๋นนะครับ ต๋ามมา ต๋ามเสียงจัตวานะครับ ต๋าม ต๋าม ต๋ามแบบฉบับเลยนะ ต๋ามมา ครับ มันจะจ๊อยได้นะครับ มันจะจ๊อยได้ไพเราะนะครับ ต๋ามแบบฉบับโบราณนะครับ บ่มีนะครับ ทีนี้เฮามาปริวรรตเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ คือก๋านยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ เขียนประกอบกำไปต๋ามภาษาไทยนั่นแหละครับ แล้วผสมผสานกั๋นไปนะครับ บ่ บ่นะครับ บ่มีนะครับ บ่มีนะครับ เขียนนี้นะครับ อันนี้มันเป๋นกำพิเศษนะครับ บ่มี เปื้อนนะครับ เปื้อน ตั๋วยืมตั๋วพอพานมาเป๋นตั๋วปะนะครับ ตั๋วนี้นะครับ เปื้อน เปื้อน ไม้เอกนะฮะ ก็คือไม้เยาะนะครับ เปื้อนนะครับ ตั๋วนี้เปิ้นเอาตั๋วละสะกดนะครับ เพราะตั๋วนะสะกดนะฮะ เปิ้นเขียนเป๋นตั๋วละแตนบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเฮาปริวรรต เฮาก็ฮู้ว่า อ๋อ ตั๋วนี้คือตั๋วนะนะครับ ก็ใส่นะนะ เปื้อนฝูงนะครับ ฝูง เปื้อนฝูงนะครับ บ่มีเปื้อนฝูง สูง สูงสิง ตรงตั๋วเลยนะครับ สูงสิง ก่านะครับ ก่า ก่ากำนะครับ กำ ใจ๊ตั๋วคอควายนะ มาแตนตั๋วกะนี่นะครับ กำนะครับ กำ จิ่งนะครับ จิ่ง จิ่ง เกิด เกิด ปม ปมด้อยนะครับ ด้อย ด้อย ด้อยนี่เสียงโทพิเศษนะครับ ต๋าม ต๋ามมา หันก่อ อันนี้คือภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามแล้วครับ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยทั้งดุ้นเลยนะครับ มาสะกดเขียนต๋ามสำเนียงกำอู้ ภาษาล้านนาตางบนปู้นนะครับ เปิ้นว่าอย่างใดก็เอาภาษาไทยเต็งสะกดเลยนะครับ แล้วก็อย่างว่านะครับ มันก็เนื่องด้วยระบบก๋านผันเสียงในภาษาไทยกับภาษาล้านนามันบ่เหมือนกั๋นนะครับ มันก็จึงผิดเพี้ยนกั๋นไปในตรงจุดเสียงโทกับเสียงโทพิเศษเนี่ยนะครับ มันจะผิดเพี้ยนกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็บ่ได้ตรง บ่ได้ตัดกั๋นนักนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องมีก๋านดัดแป๋งกั๋นนิดหน่อยนะครับ เจอกั๋นแล้วเฮาก้อยดัดแป๋งไว้ บ่มีนะครับ บ่ บ่ ได้ยินเสียงบ่แล้วนะครับ อันนี้ก็บ่แล้วนะครับ บ่มี อันนี้ก็มีแหละ เปื้อนนะครับ อันได้ยินเสียงเปื้อนแล้วมันต้องใจ๊ปอปาเขียนนะครับ ในภาษาล้านนา เปื้อนนะ ได้ยินเสียงเปื้อนแล้วมันบ่มีตั๋วปอปา เปิ้นมีตั๋วเดียวนะครับ ในภาษาไทยนะ ต้องใจ๊ปอปานะครับ เปื้อน เปื้อน เปื้อนนะครับ ใส่ไม้เอกเหรอ เปื่อน ใส่ไม้โท เปื้อน หันก่อ ใส่ไม้ตรี เปื้อน ใส่ไม้จัตวา เปื๋อน หันก่อ ปอปานี่เป๋นอักษรกลางนะครับ ในภาษาไทยนะครับ ก จ ด ต ด ต บ ป อ นะครับ เปิ้นมีอยู่เก้าอักษรนะครับ ในอักษรกลาง เปิ้นผันได้กู้เสียงนะ อันนี้เปื้อนนะครับ เปื้อน หันก่อ ผันได้กู้เสียงนะ บ่ต้องไปใส่ไม้เอก เปื่อนนะครับ บ่ใจ้ไปดัดแปลงเปิ้นนะ เอาเปิ้นสะกดได้ก็เขียนไปแล้วต๋ามนั้นเลย ต๋ามภาษาไทยนั่นนะครับ ฝูง ฝูง อันไหนตี้สะกดบ่ได้ เฮาก้อยเปลี่ยนแปลงเปิ้นนะครับ สูง สูง อันนี้ก็สูงแล้วนะครับ สิง อันนี้ก็สิงนะ กา เสียงเอกมันมีปัญหา กำ ได้ยินเสียงกำแล้วมันต้องใจ๊กอไก่นะครับ กำนะครับ กำ เสียงตรีก็ใจ๊ไม้ตรีนะครับ ไม้ตรีนะครับ ไม้ตรี กำ หันก่อ กำ กอไก่เป๋นอักษรกลางนะครับ ก จ ด ต บ ป อ นะครับ ในภาษาไทยนะ ผันได้กู้เสียง จอจานนี่ก็อักษรกลางเหมือนกั๋น จิ่งนะครับ จิ่ง เสียงเอกบ่มีปัญหานะครับ จิ่ง เกิด เกิดละ เกิด ป๋ม ทีนี้แหละครับ ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าปมนะครับ ปมนะครับ ป๋ม ป๋ม เฮาใส่ไม้จัตวานะ ปมด้อย ด้อยนี่แหละครับ เสียงโทพิเศษนะครับ ด้อยนะครับ ตั๋วดะนะครับ เป๋นอักษรกลางในภาษาล้านนานะครับ โดนไม้ขอจ๊างไปก็มีสิทธิ์ได้สองเสียงนะครับ คือด้อยหรือด้อย มันก็แล้วแต่นะครับ แต่ด้อยมันมีความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะด้อยนี่แหละครับ เมื่อด้อยเป๋นอย่างอี้แล้วเป๋น เป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ ตั๋วภาษาปริวรรตแบบตี้สองอะ ยืมตั๋วดอเด็กนะครับ มาเป๋นตั๋วดะนี่นะครับ อันนี้คือตั๋วดะนะครับ โดนไม้ขอจ๊างไปก็คือไม้โทเนี่ยนะ ก็คือด้อยตวยเปิ้นบนน่ะ อันลุ่มนี่แหละครับ อันลุ่มนี่เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ สะกดเขียนนะ ภาษาไทยอ่านว่าด้อยนะครับ ด้อย เสียงโทปกตินะครับ หันก่อ มันบ่เถิงนะ บ่เถิงด้อย หันก่อ เขียนเหมือนกั๋นก็จริงนะครับ แต่เมื่อใจ๊หลักก๋าน ก๋านอ่านคนละหลักก๋านน่ะ มันเสียงมันบ่เต้ากั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องดัดแป๋งตั๋วนี้นะครับ ในภาษาไทยเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ เปิ้นบ่ได้ก๋ำหนดนะ เพราะว่าในภาษาไทยเปิ้นบ่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องดัดแป๋งตั๋วนี้นะครับ ตั๋วเดียวนะครับ เพราะในส่วนตั๋วผมก็เอาจุดประดับไว้นะครับ เมื่อมีจุดประดับไว้กับไม้โทอีก หื้ออ่านด้อยตวยบนปุ้นปุ้นนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ ตั๋วอื่นๆ สะกดได้ บ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเปิ้นนะครับ บ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเปิ้นนะครับ เปิ้นเขียนได้อย่างใดก็เขียนไปต๋ามนั้นนะครับ เฮามาเปลี่ยนแปลงตั๋วนี้ตั๋วเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตั๋วอื่นก็ เฮาก็บ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเปิ้นนะครับ บ่ใจ้ว่าไปเปลี่ยนแปลงตั๋วอื่นแล้วมา อันนี้บ่เปลี่ยนแปลงอี้มัน โทพิเศษมันบ่เปลี่ยนแปลง มันก็ยุ่งกั๋นไปใหญ่นะครับ ยุ่งไปใหญ่นะครับ ต๋าม ต๋าม อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าตามนะครับ ตาม ต๋าม ต๋าม ใส่ไม้จัตวา มานะ มา หันก่อครับ ได้เปลี่ยนแปลงตั๋วนี้ตั๋วเดียวนะครับ ทีนี้เฮามัน เมื่อมันอยู่โดดๆ นี้ตั๋วเดียวของเปิ้นหรอก เนี่ย อันนี้แหละเฮาหื้อคนอื่นนะครับ ตี้คนทั่วไปตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนามานะครับ คนไทย คนฝรั่งมังค่า หรือคนเมืองตี้บ่ได้ฮู้ภาษาล้านนา บ่ได้เฮียนภาษาล้านนามา อ่านเลยนะครับ อ่าน อ่านแล้วก็จะได้สำเนียงล้านนาตี้ใกล้เคียงตี้สุดนะครับ ถึงแม้ว่าท่านบ่ใจ้คนล้านนาก็จริงนะครับ แต่มีข้อยกเว้นนะครับ ไอ้กำตี้มีจุดนี่ต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ด้อย หันก่อ นอกนั้นอ่านไปต๋ามระบบภาษาไทยได้เลยนะครับ ก็มีข้อยกเว้นอยู่ตรงที่มีจุดเนี่ยนะครับ อ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ตั๋วยอยักษ์นะครับ ยอโดดๆ หื้ออ่านเป๋นยอนะครับ ยอยักษ์แบบล้านนานะครับ ตั๋วอย หื้ออ่านออกเป๋นยอยักษ์ไทยนะครับ อยู่ อย่า อย่าง อยาก อย่างหมู่นั้นนะครับ แล้วท่านจะได้สำเนียงล้านนา เรามาดูนะ ถ้าสมมุติเป๋นคนทั่วไปมาอ่านนะครับ บ่มีเปื้อนนะครับ หันก่อ อันนี้เปื้อนนะครับ เปื้อน สะกดเลย สะกดต๋ามภาษาไทยเลย เปื้อน เปื้อน เปื้อนนะครับ เปื้อน บ่มีเปื้อนฝูง สุงสิงกา ก๊ำ เสียงตรีนะครับ ก๊ำ จึงเกิดปมนะครับ อันนี้ต้องอ่านออกเสียงจัตวานะ ปมด้อย เสียงโทพิเศษนะครับ ด้อย บ่ใจ้ด้อยนะครับ ปมด้อยต๋ามมา หันก่อ บ่มีเปื้อนฝูงสุงสิงกาก๊ำ จึงเกิดปมด้อยต๋ามมา หันก่อ มันก็จะต้องอย่างอี้แหละครับ ดิ้นบ่ออกนะครับ ใผมาอ่านก็จะต้องอ่านอย่างอี้นะครับ ดิ้นบ่ออกนะครับ แต่ภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่แหละครับ เปิ้นบ่ได้หื้อจุดประสงค์แล้ว เปิ้นบ่ใจ้หื้อว่าคนอื่นทั่วไปมาอ่านนะครับ อ่านสำเนียงก็จะผิดเพี้ยนไปทันทีนะครับ ถ้าบ่ฮู้จักภาษาล้านนานะครับ แม้แต่คนเมืองนะครับ ตี้บ่เกยเฮียนภาษาล้านนามา มาอ่านมันก็เพี้ยนหมดนะครับ เพี้ยนนะครับ อย่างอี้อะ บ่มีเพื่อนฝูง สุงสิงกาค้ำ จึงเกิดปมด้อยตามมา <laughs> มันบ่ไหวแล้วครับ มันลูกผสมมา อี้มันบ่ได้นะครับ มันบ่ใจ้สำเนียงล้านนานะครับ บ่ใจ้กำเมืองนะครับ กำเมืองเปิ้นต้องอ่านต๋ามอย่างตะกี้นะครับ เปิ้นต้อง อันนี้เอาไว้สำหรับเมื่อคนตี้เปิ้นเฮียนภาษาล้านนามานะครับ เปิ้นฮู้ว่า อ๋อ ตางในนี่มันเป๋นอักษรล้านนานะฮะ ตั๋วบะเนาะ ตั๋วมะ ตั๋วปะนะครับ ตั๋วนะ ตั๋วอะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เปิ้นอ่านแบบฉบับล้านนานะครับ เปิ้นก็อ่านว่า บ่มีเปื้อนฝูง สุงสิงกาก๊ำ จึงเกิดปมด้อยต๋ามมา หันก่อ ท่านลองดูแล้ว เวลาอ่านแล้วปั๊บแล้วท่านต้องดูว่ามันบ่ใจ้ตัดกั๋นนะครับ มันบ่ตรงกั๋นนะครับ มันบ่ เพราะว่ามันอ่านแบบภาษาล้านนานะครับ เปิ้นต้องอ่านอี้นะ สำหรับภาษาล้านนาเก๊าเหง้าของเปิ้นอี้ เปิ้นบ่มีปัญหาของเปิ้นนะ เปิ้นสมบูรณ์แบบในตั๋วของเปิ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าระบบก๋านผันเสียงภาษาล้านนาเปิ้นมีเฉพาะของเปิ้นอยู่แล้วนะครับ เปิ้นก็จะอ่านไปต๋ามแบบนั้น เถิงว่าจะแม้มาแบบ มาหลายตี้หลายตางนะครับ เขียนได้หลายแบบอย่างใดก็จ้างนะครับ มันก็ใจ๊กฎเกณฑ์หลักก๋านภาษาล้านนาอ่าน มันก็ไปต๋ามนั้นนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ บ่มีเปื้อนฝูง สุงสิงกาก๊ำ จึงเกิดปมด้อยต๋ามมา หันก่อ มันก็ต้องอ่านอย่างนี้นะ แล้วก็เปิ้นบ่มีปัญหาได้บ่เขียนอะหยังมาล้ำเหลือสองอย่างสามอย่างอะครับ อ๋อ ก็ยังว่านะครับ บ่าเดี่ยวมัน ภาษาล้านนามัน โอ้ ว่างเว้นมานานแล้วนะครับ มันจะสูญหายกั๋นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเฮามาจ้วยกั๋นนะครับ จ้วยกั๋นอนุรักษ์นะครับ อันแรกๆ นี่เฮาก็เขียนปริวรรตแบบตี้สองตี้สามหื้อดูก่อนนะครับ แถมหน้อยถ้ามีคนฮู้นักๆ นะครับ เฮาอาจจะเขียนแบบภาษาล้านนาอย่างเดียวก็ปอแล้วนะครับ หื้อเขาอ่านคนเดียวนะครับ เฮามาจ้วยกั๋นอนุรักษ์นะครับ